โปรไฟล์เลิศค่ะ มัมลาโคนิคเปิดตัวหวานใจครั้งแรก หนุ่มใต้นามสกุลดัง หล่อแซ่บเวอร์ค่ะ เปิดตัวหวานใจเป็นครั้งแรกค่ะสำหรับมัมลาโคนิคที่ก่อนหน้านี้หลายคนต่างเข้าใจผิดว่าเป็นเด็กฝึกงาน เอาเด็กฝึกงานเนี่ยมาเป็นแฟน แต่แท้จริงแล้วแฟนของมัมนั้นไม่ใช่นะคะ เพราะว่าแฟนแท้จริงของเขาเป็นคนภูเก็ตค่ะ นามสกุลดังกันเลยทีเดียว งานนี้เนี่ยมัมถึงขั้นแชร์ความรักแบบหมดเปลือกในรายการ Z Story ช่องอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ นั่นเองค่ะ ก่อนหน้านี้เนี่ยสื่อจับผิดคู่ใช่ไหม คือจริงๆแล้วเรามีแฟน แฟนอายุครึ่งหนึ่งของเราประมาณ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ ซึ่งบังเอิญมันไปตรงกับเด็กคนหนึ่ง เด็กคนนี้ก็เพิ่งเข้ามาในชีวิต เป็นฝ่ายทำ YouTube ให้พี่มัม เผอิญไปสัมภาษณ์รายการหนึ่ง นักข่าวถามถึงความรัก เขาก็พุ่งไปใน ไอ จี พี่มัมเลย เขาก็เจอเด็กคนนี้ที่พี่มัมถ่ายรูปคู่ด้วย พอเป็นข่าวน้องเขาก็ตกใจ แต่เขาเป็นแบบว่าเด็กรุ่นใหม่ เขาเข้าใจได้ง่าย แต่เขาไม่เคยเจอเรื่องแบบนี้ สักพักหนึ่งเขาก็ชิน และตัวจริงของเราล่ะตกใจไหม เขาก็บอกเอ๊ะ ยังไงเธอคบซ้อนหรือเปล่า แล้วเด็กคุณ เด็กผู้ชายคนนี้เนี่ยเขาคือใคร เราก็อธิบาย คือเรื่องนี้เขาก็เข้าใจแล้วมันก็จบไป และทำไมถึงยังไม่เปิดตัวล่ะ ถ้าอยากจะเปิดตัวก็ได้นะ รายการนี้ที่แรกเลย คบกันมาตั้งแต่ต้นปีหกสอง เราไปเจอกับเขาที่เที่ยว แล้วก็ไปกรุ๊ปทัวร์ด้วยกัน เขาก็มาเที่ยวด้วย เขาไม่พูดหรอกว่าอยากเปิดตัว เดี๋ยวคนอื่นก็เข้าใจผิดอีก ใครเห็นอยู่เป็นพี่เป็นแฟนไปหมดเลย ไม่พูดหรอก สำหรับเขาเนี่ยเราเห็นแก่หน้าที่การงานของเขาด้วย เนื่องจากว่าเขาเป็นข้าราชการครู แล้วก็บ้านญาติเขาอยู่ภูเก็ต นามสกุลเขาก็ใหญ่โต แต่จริงๆแล้วเขาเป็นคนพังงา โควิดทำให้เราได้เดินทางแบบว่าไปหาเขาไม่ได้ด้วยถูกต้องไหม ก็ใช่ค่ะ แต่เมื่อที่ยังไม่มีโควิดพี่ก็ไปเรื่อยนะ บินไปบินมา อีกอย่างคือเราชอบไปทะเลด้วย ไปถึงเขาเขาก็จะพาไปเที่ยวเลย เที่ยวที่เราไม่เคยไป แต่ช่วงโควิดไม่ได้เจอกัน ก็คุยแชทกัน แล้วมองไปถึงขั้นแต่งงานไหม สำหรับพี่มัมนะ คือเราไม่ใช่ผู้หญิง เรื่องนี้ก็ไม่ต้องหรอก อยู่กินแล้วก็คบกัน เข้าใจกันทั้งสองฝ่ายก็โอเค ซึ่งเจ้าตัวก็เปิดภาพให้ได้เห็นกันชัดๆ ต้องบอกเลยนะคะว่าดีกรีไม่ธรรมดาค่ะ โปรไฟล์เลิศจริงๆ จะเป็นยังไงมาชมภาพกันค่ะ